สวัสดีครับพี่น้องที่รัก วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่หกเทศกาลปัสกา พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสในพระวรสารวันนี้ว่า พระบิดาของเราทรงรักเราอย่างไร เราก็รักท่านทั้งหลายอย่างนั้น พี่น้องครับ คงไม่มีใครสงสัยนะว่าพระบิดาจะรักพระบุตรคือพระเยซูเจ้ามากแค่ไหน แต่ที่เราสงสัยก็คือว่าทำไมทำไมพระเยซูเจ้าจึงรักเราเท่ากับที่พระบิดารักพระองค์ทั้งทั้งที่เราเนี่ยไม่มีอะไรจะเทียบเคียงกับพระเยซูเจ้าได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลองไต่ตองดูนะเมื่อพระเยซูเจ้าบอกว่าทรงรักเรามากเท่ากับที่พระบิดาทรงรักพระองค์นั้นพระองค์รักเรามากแค่ไหน คำตอบเนี่ยพี่น้องก็ดูได้จากพระวาจาที่พระองค์บอกเราวันนี้นะ ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหาย แล้วพระเยซูเจ้าได้แต่พูดไหม ไม่เลยพระองค์ทรงยอมสละชีวิตของพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อเราทุกคนจริงๆ เพราะฉะนั้นความรักของพระองค์ยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ นักบุญยอห์นเรียกการที่พระเจ้าทรงส่งพระบุตรเพียงพระองค์เดียวลงมาในโลกเนี่ยมายอมตายแทนเราเพื่อเราจะได้มีชีวิตนิรันดรนี่นะว่าเป็นการทำให้ความรักของพระเจ้าปรากฏให้เราเห็นดังที่เราได้ฟังในบทอ่านที่สองวันนี้ และเพราะพระองค์ทรงยอมส่งพระบุตรเพียงพระองค์เดียวมาไถ่บาปของเรา นักบุญยอห์นจึงกล่าวว่าความรักอยู่ที่ว่าพระเจ้าทรงรักเราไม่ใช่อยู่ที่เรารักพระเจ้า พี่น้องฟังแล้วอาจจะสงสัยนะ เหตุผลของนักบุญยอห์นก็คือว่าความรักที่เรามีต่อพระเจ้าเนี่ย มันไม่ใช่รักแท้ มันมีผลประโยชน์แอบแฝง เมื่อเรารักพระเจ้าเราต้องการสิ่งตอบแทนจากพระเจ้าเช่นพระพร รางวัลสวรรค์นิรันดรและอื่นๆนะความรักของเราจึงยังไม่ใช่ความรักแท้ แต่การที่พระเจ้าทรงรักแล้วก็ทรงเลือกเราทั้งทั้งที่เราเป็นสิ่งสร้างที่พระองค์ทรงสร้างมา เป็นผู้ที่ต่ำต้อยเป็นคนบาปแล้วก็อ่อนแอด้วย กระนั้นก็ตามนะพระองค์ยังทรงส่งพระบุตรเพียงพระองค์เดียวลงมาเพื่อสิ้นพระชนเพื่อชดเชยบาปชดเชยหนี้ทั้งปวงที่เราติดค้างอยู่กับพระเจ้าเนี่ย นี่นี่เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่มีแต่ให้ เป็นความรักแท้จริง จนนักบุญ ยอห์นนะจึงยืนยันว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก นอกจากพระเยซูเจ้าจะทรงมีความรักแท้ต่อเราแล้วเนี่ย พระองค์ยังตรัสอีกนะว่าเราไม่เรียกท่านว่าเป็นผู้รับใช้อีกต่อไป เพราะผู้รับใช้ไม่รู้ว่านายของตนทำอะไร แต่เราเรียกท่านเป็นมิตรสหายเพราะเราแจ้งให้ท่านรู้ทุกสิ่งที่เราได้ยินมาจากพระบิดาของเรา แล้วสิ่งที่พระเยซูเจ้าได้ยินมาจากพระบิดาและแจ้งให้เราทราบก็คืออะไร ก็คือแผนการแห่งความรอดพ้นที่พระองค์ต้องการให้มนุษย์ทุกคนเลยทุกคนได้รับความรอดพ้น เพราะฉะนั้นในเมื่อแผนการเป็นแบบนี้พระองค์จึงในพระวรสารวันนี้บอกว่าจึงมอบภารกิจให้เราไปทำให้เกิดผล คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแต่ละคนนะนะขึ้นกับพี่น้องแต่ละคนว่าต้องการจะเป็นมิตรสหายกับพระเยซูเจ้าไหม ถ้าต้องการเป็นมิตรสหายก็ง่ายมากเลยก็ตอบรับภารกิจ ถ้าไม่อยากเป็นมิตรสหายก็ปฏิเสธภารกิจที่พระองค์มอบหมายให้ ถ้าพี่น้องต้องการเป็นมิตรสหายเราก็รับสินะภารกิจในอันที่จะทำให้มนุษยชาติรู้จักแล้วก็หันกลับมาหาพระองค์ นักบุญเปโตรในบทอ่านที่หนึ่งวันนี้ได้ตอบรับภารกิจของพระเยซูเจ้าอย่างแข็งขันแม้ต้องเผชิญกับการต่อต้านของชาวยิวกลุ่มอนุรักษ์นิยมนะที่เห็นว่าคนต่างชาติมีมลทินแล้วไม่ต้องการจะติดต่อกับพวกเขา แต่นักบุญเปโตรก็แหกด่านนำข่าวดีไปประกาศแก่โครเนเลียส ซึ่งเป็นคนต่างชาติจนสำเร็จนะ และยังได้โปรดศีลล้างบาปให้แก่คนต่างศาสนาเป็นจำนวนมากอีกด้วย พี่น้องครับ ในเมื่อพระเจ้าทรงรักและหวังดีต่อเราโดยไม่ลำเอียง ไม่เลือกเชื้อชาติมากถึงเพียงนี้ พระองค์จึงตรัสสั่งให้เรารักกันเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเรา พี่น้องครับ ให้เราขอบคุณพระเจ้า สำหรับความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเราอย่างเหลือล้นและให้เราวอนขอพระเยซูเจ้าโปรดให้เราดำเนินชีวิตสมกับที่พระองค์ทรงรักเราและทรงเลือกเราให้เป็นมิตรสหายของพระองค์ และโปรดให้เราน้อมรับภารกิจที่จะทำให้ชุมชนในละแวกบ้านของเรารู้จักพระองค์ด้วยการที่เรารักกันและกันเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเรา